สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า BMW นะครับ R93 นะฮะ คันนี้นะครับเป็นรถจดปี 2015 เลขไมล์ 14,000 กิโลเท่านั้น นะครับ สภาพรถสวยๆเลย ไฟหน้าสวยๆนะครับ นี่นะฮะ การ์ดกัน oil มีมาให้นะครับนี่การ์ดกันเครื่อง BMW มีมาให้เลย นะครับนี่ ตา BMW นะครับ นี่นะฮะขับเคลื่อนโดยเพลานะฮะตัวนี้นะใช้เพลานะฮะ สภาพรถสวยๆเลยนะครับ ไม่ทราบว่าใครหาใครสนใจอยู่นะครับ นี่ลองมาดูคันนี้นะกันสะบัดนะครับเป็น Öhlins แท้มาให้เลยนะฮะ นี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะสนใจนะครับติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับเดี๋ยวลงเบอร์ติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ